ขึ้นมาอีกตัวนี้ ไว บ่หน่อยด้วยนี่ ว้าว สุดยอด แบบนักล่าปลากระป๋องวันนี้เราจะมาตกปลาห้วยครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาส่งเหยื่อ เดี๋ยวแชมป์ครับ ไต่ช้างแกงหินขัน ไต่ช้างขายปลาแล้วนะครับ ผู้เป็นปลาแค่น้ำโขงนะครับ ไซโลไซโล
ฤดูแล้วถึงฤดูปลาแค่
มันติดยังครับ
เป็นลาวเป็นลาว
เบ็ดลาว
เป็นลาว
โอ้เยอะแยะเลย
เยอะแยะ
ครับดูนะครับ เยอะแยะเลย
โฆษณาเปิ้ล
นี่เราก็มาถึง ลำห้วยของห้วยถมนะครับผมเป็นหมายดังของ บ้านหินขัน อำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ภาพที่เห็นข้างหน้าเป็นสะพานเรือฝาย ปูนที่มันพังลงนะครับ แต่ตอนนี้เรา พายเรือขึ้นมาตกอยู่บนเขื่อนนะครับ น้ำก็ไม่ค่อยไหลนะครับ เราต้องมาดูกันนะครับว่าจะมีตัวไหมวันนี้ก็มากับป๋าหน่อยเช่นเคยครับ หลังจากที่เรา ไปส่งเหยื่อ ให้กับไต ช้างบ้านหินขันนะครับ ติดตามผลงานนะครับผม ใส่เหยื่อ ก็มีผ้านะครับ วันนี้มีผ้าด้วย ลึกจังเลย ตื่นด้วยนี่ นี่เราได้ย้ายหมายลงมาข้างล่างใต้เขื่อนยางนะครับ เอาใต้เขื่อน ห้วยถมนะครับเขื่อนปูน ข้างบนมันเงียบก็เลยลงมาข้างล่างดูนะครับ
ได้พ่อโต
ปลาหน่อยจัดแล้วปลาอะไรเลยครับเนี่ย ตัวแรกมาแล้ว ปลา
คล้ายปลาตะเพียน
เหมือนปลาตะเพียน ใสสวยเลย
ปลาอะไร
จับตัวต่อไปนะครับปลาหน่อยจัดแล้วตัวแรก
ปลากดไม่มีแล้วแสดงว่าปลากดไม่มีแล้ว
โอ้ย บ่ติดซ้ำ ติดอยู่ เอ้า ปลาเลยโอ้สวยเลย <laughs> ปลากดไม่มีแล้ว เป็นปลาหางแดงตะเพียนหางแดงนะครับ สุดยอดครับ สำหรับตอนนี้เรา เปลี่ยนแผนนะครับ <laughs> เอาเรือขึ้นหลังรถเรียบร้อยเนื่องจาก ห้วยถมนะครับ ปลาหายหมดแล้วปลาถอยแล้วครับปลากดไม่ขึ้นแล้วเหลือแต่เป็นปลาตะเพียน2ตัว เรากำลังจะไปลง อยู่หินขันครับเป็นแม่น้ำโขง เรามีเรือคนรู้จักที่นั่นนะครับ มันได้มาแล้วนะครับ <laughs> กลับบ้านเฉยๆไม่ได้นะครับ มันยังไม่ค่ำ ติดตามชมผลงานแม่น้ำโขงต่อครับ แล้วนะครับ น้ำโขงบ้านหินขัน กำลังลงเรือนะครับติดตามผลงานนะครับ ถึงหมายแล้วหมายใกล้ๆท่าเรือ ตกปลากดแม่น้ำโขงกัน เปลี่ยนจากห้วยมาเป็นแม่น้ำโขง ธรรมดาครับมันยังไม่ค่ำกลับไม่ได้
เมียด่า
เดี๋ยวเมียจะด่าว่าไม่ได้ปลานะครับ
เขาจะหาว่าเป็นเล่น เขาจะหาว่าเป็นเล่น หาว่าเป็นเล่น ถ้าไปตกปลาก็ต้องได้ปลา
หาแล้วครับตัวแรก กดถ่ายไปกดปิด เลยไม่เห็นตอนดึงเลย ตัวแรกครับปลากดโขงสุดยอดครับ ครับย้ายหมาย อยู่เปล่า โอ้ไม่อยู่ น่าเสียดายจังเลย เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้ดึงแรง แต่ว่าหลุด อ้าวฝาหน่อยมาแล้วครับ สีเหลืองสวยงาม อยู่ในห้วยไม่ได้ครับเรามาตามหาน้ำโขงกันเลย
มาอยู่ของกัน
มีอาการแล้วมีอาการแล้ว มีอาการแล้วมีอาการแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม ยังนิ่งยังนิ่ง โอ้ยไม่อยู่ เสียดายจังเลย ไม่อยู่นะครับ เอาใหม่ครับ สองครั้งแล้ว ดึงคันเบ็ด ปลายจมน้ำเลยยังไม่ติด เอาใหม่ครับ กำลังเก็บเบ็ดนะครับเก็บเบ็ดขึ้นมา แล้วมันติดมาด้วย กินตอนไหนกินแล้วก็นอน กินแล้วนอนไม่บอกเลยว่ากิน เดี๋ยวครับ ปลาหน่อยได้มาอีกหนึ่งตัวครับ
ก็มีปลาเหมือนกัน
ตัวไม่ใหญ่
ตัวไม่ใหญ่ตัวเล็ก
ตัวไม่ใหญ่ ทอดตำบักหุ่ง <laughs> ซ้ำนี่เนาะ พอดีแสบเลย นี่ ปลาหน่อยเพิ่งลง มาแล้วครับ กดใสสวย สุดยอดเลยครับ ส่วนของเราเป็นยังไง มาแล้วของเราโอ้ของเราหลุด หลุดครับ ลึกอยู่นะครับ น่าจะมีตัวสวยๆ อยู่ไหม ปลากดน้อย กดไซส์เล็ก จัดนะครับ ยังไงครับ เกาะกิ่งไม้อยู่ ยังอยู่ไหมครับ ปลายังอยู่ แต่ว่าเกี่ยวกิ่งไม้ตอนนี้ น้ำก็ลึกซะด้วย มาแล้วครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ว้าว ว้าวใสสวยเลยครับ เอ้า หลุด โอ้จะถึงเรือแล้วหลุดครับไซส์ เริ่มเลย เสียดายจังเลยครับ มีการแล้วครับมีการแล้ว เป็นยังไง ก็ยังอยู่อยู่ ปลากดหน่อยนะ ขึ้นมาอีกตัวนี้ ไว บ่หน่อยด้วยนี่ ว้าว สุดยอด